ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปที่ 2 บทที่ 2 ของเรานะคะ วันนี้เราจะเรียนตามภาพเลยเกี่ยวกับเรื่อง school นะคะ บทที่ 2 ของเราก็คือ back to school จริงๆเราก็ พอจะทราบดีว่า ใน โรงเรียนเนี่ยมีคำศัพท์เยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เราจะ เจาะลึกลงไปถึง อุปกรณ์ที่เราใช้ในการเรียนที่มันควรจะมีในกระเป๋านักเรียนของเรานะคะ ถ้านักเรียนมีกระเป๋านักเรียนอยู่ใกล้ๆ ก็ลองสังเกตดูว่าอยู่ในนั้นน่ะอยู่ในเป้ของเรามีอะไรบ้างที่มันจำเป็นต้องใช้ในการเรียนหนังสือ แต่ว่าใน เรื่องที่จะต้องเรียนวันนี้ก็จะมีบทให้พวกเราฟัง เล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะได้ทราบว่า ในโรงเรียนอื่นแต่ละโรงเรียนเขาก็มีอุปกรณ์ที่ต้องใช้อะไรคล้ายๆกับเราเหมือนกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาเรียนคำศัพท์กันก่อนเนาะ จะได้เวลาไปฟังก็จะได้เข้าใจนะคะ คำแรกเลย backpack backpack pencils pencils paper paper folder folder ruler ruler pen pen eraser eraser notebook notebook scissors scissors pencil case pencil case โอเค หลังจากที่ฟังคุณครูออกเสียงไปแล้ว เดี๋ยวจะให้ทวนเองอีกหนึ่งครั้งนะคะ one two three โอเค หลังจากที่เรา รู้เรื่องคำศัพท์จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกหัดท้ายคำศัพท์นี้เพื่อให้เราจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพ มันจะมีลิงก์ที่เป็น Google Form อยู่ท้ายคลิปนี้ เดี๋ยวคุณครูจะใส่ไว้ให้นะคะ ใน Google Classroom ด้วย แล้วก็อยู่ในช่อง YouTube ด้วยนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปคลิกแล้วจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพ ที่เราเรียนไปเมื่อกี้ให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นคุณครูจะมีที่เป็นบทฟังนะคะ ให้พวกเราได้ฟังเนาะ ถ้าหากว่าใครมีหนังสือสามารถเปิดได้เลยที่หน้า 21 นะคะ จะเป็นบทอ่านที่ควบคู่กัน แต่ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรให้ฟังเอานะคะเดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้ฟังเป็นแทร็กที่ 1 นะคะ
Unit 2, Track 2-1.
Supply list. Dear parents, I'm the teacher of your child's third grade class. School is about to start. Your child needs the right supplies. Please go shopping and get these things. Please get your child a pen and pencils. Your child will write a lot. So, your child needs one pen and three pencils. Please get 5 notebooks for your child. Your child needs a notebook for each subject. Please get 4 folders for your child. Your child needs folders to keep their handouts. Please get a big bag or backpack. Your child needs a bag or backpack to carry their supplies. Please send these things with your child on the first day of school, next Tuesday. Thank you, Barbara Smith.
หลังจากที่ฟังคลิปจบแล้วนักเรียนสามารถย้อนรีกลับไปฟังอีกครั้งได้นะคะ ถ้าหากว่าฟังไม่ทันเนาะและนี้ก็ให้นักเรียนเข้าไปตอบคำถาม จะมีแบบฝึกหัดทั้งหมด 2 แบบนะคะ อันที่ 1 จะเป็นแบบฝึกหัดที่เอาไว้จับคู่คำศัพท์กับรูปภาพให้จับคู่ให้ถูกต้อง แบบฝึกหัดที่ 2 จะเป็นการตอบคำถามหลังจากการฟังบทฟังนี้นะคะว่าเรื่องที่ฟังนั้นเกี่ยวกับอะไรค่ะ